ในข้อสอบช้อยหน้าที่ยี่สิบห้า นะครับใครเสร็จแล้วทำล่วงหน้าได้เลย นะครับตันตินราวัฒน์ หน้าที่ยี่สิบห้าข้อหนึ่งเสียไป ถ้า A เป็นจำนวนคี่ และ B เป็นจำนวนคู่แล้ว A บวก B เป็นจำนวนใด เก่งมาก เพราะอะไร เราก็ยกตัวอย่างดูข้อหนึ่ง ถ้า A เป็นจำนวนคี่เช่นสามอ่ะ บวกจำนวนคู่เช่นสอง บวกกันแล้วได้ห้า เสมอไปนะทุกคู่เลยถ้าเราเอาจำนวนคี่บวกจำนวนคู่มันก็ได้จำนวนคี่ อ่า เอาอะไรสิบสามอ่า บวกยี่สิบ ได้สามสาม คำตอบข้อหนึ่งจึงตอบขอไข่ตอบจำนวนคี่ ต่อไปนะครับข้อที่สอง ข้อความต่อไปนี้ข้อใดเป็นจริง กอไก่จำนวนคี่ทุกจำนวนเป็นจำนวนเฉพาะผิดเลยเช่นเลขอะไร ที่เป็นจำนวนคี่แต่ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เลขหนึ่ง เลขเก้า เลขอะไร สิบห้า ยี่สิบเอ็ดเยอะแยะเลยนะครับข้อสอง ขอไข่จำนวนเฉพาะทุกจำนวนเป็นจำนวนคี่ผิดเลยนะครับมีจำนวนเฉพาะอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นเลขคู่คือเลขสอง นะครับ ต่อไปคอควายจำนวนคู่ทุกจำนวนมีสองตัวประกอบจริงไหมจริง คำตอบข้อสองจึงตอบช้อยคอควายนะครับ ความหมายคือเลขคู่ทุกจำนวนเลยนะครับหารด้วยสองลงตัว งองู จำนวนคี่ทุกจำนวนมีสามตัวประกอบผิดเช่นอะไร เช่นห้า เยอะแยะเลยเจ็ดนะครับ จำนวนเหล่านี้ รวมแล้วแต่หารด้วยสามไม่ลงตัว จึงไม่มีสามเป็นตัวประกอบ เขาใช้คำว่าจำนวนคี่ทุกจำนวนมีสามเป็นตัวประกอบจึงไม่ถูกต้อง ข้อสองคำตอบคือคอควายข้อสามนะครับจำนวนในข้อใดเป็นจำนวนคี่ หลักการข้อนี้ก็คือการดูเลขลงท้ายนะครับอ่าเรามาดูนะ เวลาทำเนี่ยเราดูเลขลงท้ายครับ เอาเลขหลักหน่วยมาคูณกันเจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหก พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสิบเจ็ดคูณสิบแปดได้เท่าไหร่ แต่พี่รู้เลยว่าลงท้ายด้วยหก โอเคนะวันนี้ฟักพอไงไม่มาแล้วครับ มาไหมเดี๋ยวไม่มา ต่อไปขอไข่ครับสิบเอ็ดคูณด้วยสิบสอง คูณด้วยยี่สิบโทษที หนึ่งคูณศูนย์มันได้ศูนย์มันจึงลงท้ายด้วยศูนย์เป็นเลขคู่ นะครับคำตอบข้อนี้คืององูนะครับเพราะเก้าสิบเก้าคูณเจ็ด ถ้าพี่เอาหลักหน่วยมาคูณกันนะครับ มันจะได้หกสิบสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบมันได้อะไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันจะลงท้ายด้วยสามนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสามจึงตอบช้อยงองู ต่อไปนะครับข้อที่สี่ ข้อสามต่อข้อสี่ครับถ้า A เป็นจำนวนคี่ จำนวนคี่ตัวถัดไปก็จะต้องมากกว่า A อยู่เท่าไหร่ครับ มากกว่า A อยู่สองเช่นถ้าเกิดสามเป็นจำนวนคี่ จำนวนคี่ตัวถัดไปก็ต้องมากกว่าสามอยู่สองก็คือเลขอะไรนั่นเอง ก็คือเลขห้านั่นเองนะครับ ทำความเข้าใจ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้า A เป็นจำนวนคี่นะครับจำนวนคี่ตัวถัดไปก็ต้องมากกว่า A อยู่สอง ข้อสี่จึงตอบขอไข่ ข้อสี่จึงตอบขอไข่ ต่อไปข้อห้านะครับจำนวนคี่สองหลักที่มากที่สุดคือจำนวนใด ก็คืององูเองนะครับเก้าสิบเก้าง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับข้อหกถ้าข้อใดเป็นจำนวนคู่ถ้า n เป็นจำนวนนับ ความหมายคือถ้าเราแทน n เป็นหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยเนี่ยนะครับ ข้อใดที่มันได้เลขคู่เสมอเลย ข้อไหนครับ คำตอบข้อนี้ก็คือช้อยงองูนั่นเอง คือถ้าเราเอาสองไปคูณกับจำนวนเต็มบวก หรือจำนวนนับเนี่ย มันจะได้เลขคู่เสมอสองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณสอง สี่ สองคูณสาม หก สองคูณสี่ แปด สองคูณห้า สิบ สมควรจำนะอ่ะ J U M จำ จำนวนคู่เนี่ยนะเป็นจำนวนที่สามารถเขียนในรูป นะครับ สองคูณกับจำนวนนับได้นะครับ จำนวนคู่ส่วนจำนวนคี่นี้ก็ง่ายมากเลยแต่ไม่ใช่เอา n ไปบวกหนึ่งไม่ใช่ นะครับจำนวนคี่เนี่ยจะอยู่ในรูปเอาจำนวนคู่ไปบวกด้วยหนึ่ง แต่เนื่องจากจำนวนคู่เนี่ยนะ มันอยู่ในรูป นะครับสองคูณตัวเลขนะจำนวนนับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนคี่จะอยู่ในรูป สอง n บวกหนึ่ง หรือหนังสือบางเล่มอาจจะเขียนว่า สอง n ลบหนึ่งก็ถูกนะครับ คือเอาสองไปคูณกับจำนวนนับแล้วบวกด้วยหนึ่งจะได้จำนวนคี่เสมอเลย หรือจะเอาสองไปคูณจำนวนนับแล้วลบด้วยหนึ่งก็ได้จำนวนคี่เสมอ นะครับอ่าทีนี้เรามาดูต่อนะครับข้อหก คำตอบข้อนี้คืององู ทำความเข้าใจนะครับ ต่อไปข้อเจ็ด ถ้า x เป็นเลขคู่นะครับและเลขคู่ถัดไปคือยี่สิบให้หาเลขคู่ตัวก่อน x หลายคนตอบสิบแปด พ่อไม่อ่านโจทย์ให้ดี ข้อนี้ที่ถูกต้องตอบอะไรครับ สิบหกอ่าข้อเจ็ดตอบกอไก่ ระหว่างที่พี่กำลังจะสอบเพื่อนไอ้สักข้อก่อนดีกว่ากำหนด x เท่ากับ สอง n บวกหนึ่ง ถ้า n เป็นสี่แล้วข้อใดถูกต้อง สอง n บวกหนึ่ง x เท่ากับ สอง n บวกหนึ่ง แต่ n เป็นสี่จึงเท่ากับสองคูณด้วยสี่ ได้แปดแล้วบวกด้วยหนึ่ง ได้เก้า เป็นจำนวนคี่เป็นจำนวนคู่เป็นจำนวนคี่ที่มากกว่าสิบเป็นจำนวนคู่ที่น้อยกว่าสิบคำตอบข้อนี้คือกอไก่ เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่ะระหว่างนี้ขอสอบสักแถวนึงก่อน หน้าที่ยี่สิบหก ข้อที่เก้านะครับ จำนวนคู่ทุกจำนวนนะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปผลบวกของจำนวนเฉพาะกี่จำนวนนะครับ จำนวนคู่เช่นอะไร สี่นะ สามารถเขียนเป็นสองบวกสองได้ นะครับ เลขหก ที่สามารถเขียนเป็นอะไรได้ จำนวนพอบวกกันอ่าสามบวกสามได้อ่า เลขแปดล่ะอ่า พี่สามารถเขียนเป็นอะไรครับสามบวกห้าได้ เห็นไหม เลขสิบล่ะพี่เขียนเป็นอะไรได้ ห้าบวกห้านะห้าบวกห้าได้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจำนวนคู่ทุกจำนวนสามารถเขียนได้รูปผลบวกของจำนวนเฉพาะนะสองจำนวนกอไก่นะครับยกเว้นเลขสองนะครับเลขสองนี้มันเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วเราก็จะเขียนว่า มันเป็นเลขสองเลยคือถ้าโจทย์ถามแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยสมควรจะยกเว้นเขียนว่ายกเว้นเลขสอง นะครับแต่ข้อนี้เขาไม่ได้เขียน นะครับข้อนี้ไม่ได้เขียนก็ไม่เป็นไร ยกเว้นเลขสองนะเลขสองเขียนไม่ได้ เลขสองเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว ถูกไหมอ่าเลขสี่นี้เอาสองบวกสองเลย เช่นเลขยี่สิบอ่าเลขยี่สิบลองคิดดูเลขยี่สิบนี้อะไรบวกกันที่เป็นจำนวนเฉพาะได้ยี่สิบ เอออะไรบวกกัน อะไร บวกกันได้ยี่สิบเป็นจำนวนเฉพาะอะไรนะ เจ็ดกับสิบสามเจ็ดบวกสิบสามได้อะไรน้องยี่สิบ เจ็ดและสิบสามเป็นจำนวนเฉพาะ จดนะจดอ่านจดแค่นี้ก่อน ถ้านำจำนวนคู่บวกกับจำนวนคี่จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเพศใดคำตอบข้อนี้คือจำนวนคี่ เหมือนกับหน้าแรกเลยเพียงแต่ว่าหน้าแรกนั้น นะครับเขาแทนด้วยตัวแปรหน้านี้เป็นคำพูดธรรมดาเลย ข้อที่สิบเอ็ดจำนวนคู่คูณกับจำนวนคี่ได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนใดถ้าเจอโจทย์อย่างเงี้ยน้องก็ยกตัวเลขเลยจำนวนคู่เช่นสอง คูณด้วยจำนวนคี่เช่นสามได้หก อีกสักตัวอย่างหนึ่งด้วยกันนะครับจำนวนคู่คือสิบอ่าคูณจำนวนคี่คือห้าได้ ห้าสิบคำตอบข้อนี้จึงตอบจำนวนคู่เสมอ นะครับ หรือว่าจะอธิบายแบบนึงว่าสองคูณสามนี่คือสามบวกกันสองตัวห้าคูณสิบคือสิบคูณห้าเนี่ยคือห้าบวกกันสิบตัว มันก็จะมีเป็นคู่คู่คู่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นเลขคู่ นะ บวกกันสิบตัวเนี่ยมันคือห้าคู่ นะทำความเข้าใจ